สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆครับผม เช้ามืดเลยมื้อนี้ก็ได้ 6 โมงแล้วแหละ ตะวันบ่แจ้งพี่น้อง มื้อนี้พามายามเบ็ดเหยื่อเขียดครับผม เนี่ยใส่คลองหลังบ้าน คลองหลังบ้านครับผม ทางพุ่นเพิ่นก็มีสะดุ้งมียออยู่ ใส่ไว้ 10 กว่าหลังนี่แหละพี่น้อง มันหาเขียดใส่ค่ำๆครับ มันลุ้นเบิ่งว่าสิมีปลามากินเบ็ดเฮาบ่ครับผม ไป ลุ้นกันยาวๆเลยครับ มัน โอ้ แต่เช้ามืดหลังแรกก็บ่ถืกว่ะ หลังแรกบ่ถืก เขียดเต้นนองๆอยู่พี่น้อง ดิ้นแนวๆอยู่ เอา เดี๋ยวค่อยเก็บกลับมา พาพี่น้องย่างลุ้นเบิ่งครับ หลังที่สองก็บ่ถืก โอ้ หลังพุ่น หลังพุ่นคืออยู่พี่น้อง พุ่น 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 เฟียน้ำๆเลย หลังพุ่นคืออยู่ คืออยู่ เดี๋ยว พุ่น เอาแท้ เอาแท้ เอาแท้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกัน อู้ อู้ นี่ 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 เห็นบ่ครับ นี่ โอ้ย ไฟผมก็ส่องบ่ค่อย โอ้ นี่ปลาค่อพี่น้อง นี่ นี่ เหยื่อล่อ เหยื่อเขียดครับผม แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรก ถือเป็นแปนเลย นี่พี่น้อง กินบักอย่างจังเลย เห็นไหมครับนี่ โอ้ ตัวใหญ่ด้วยนี่ หวานเจี๊ยบเลย แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ตัวใหญ่เลยนี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เอา อยากปลดแป๊บนึงพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว ไปครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว ลุ้นเบ็ดกันต่อไป มันเป็นยังไง ย่างยากแน่น้อยนึง โอ้ หลังนี้บ่ถืก หลังนี้บ่หล่อน ยังอยู่คือเก่าอยู่เนี่ย โอ้ หลังทางหน้า โอ้ หลังทางหน้าก็บ่หล่อน เพิ่นมาลอกคลองใหม่พี่น้อง แปน แปนดีดี โอ้ บ่ถืกจักหลัง คือมีปลาตายเนาะบัดนี้ ลูกปลาสวายตาย เล็ดๆ เหยื่อเขียดเขาก็บ่ถืก มันอยู่คือเก่า ไม่ค่อยเก็บกลับมา ย่างลุ้นเลยครับ ลุ้นแบบมืดๆนี่แหละ ปึ๊บ โอ้ เป็นยังไงเนาะ จังได๋เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลังใดก็มิดแท้เนาะ เขียดยังห้อยตอนอยู่ ไป หลังนี้เขียดก็ยังอยู่พี่น้อง บ่มีหยังมากินเลย จั่งใดวะ เริ่มสิคายสิแจ้งออกมาเนี่ย โอ้ พี่น้องเห็นบ่ ปลาซัคเกอร์ ปลาโดดมันบ่มีแนวกิน ไปแล้ว ไปแล้ว เอา เหงาตายบ่พี่น้อง นอกน้ำติฮะ เฮ้ย เป็นหยังน้อยพ่อเอ้ย ปลากับปลากินบ่ได้ โอ้ หลังนี้หล่อน หลังนี้หล่อน แต่ว่าหังบ่ถืก ทางใด มีลุ้นบ่ข้างหน้า ใกล้สิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง เบ็ด 12 13 หลังนี่เด้อ ผมใส่ไป อันนี้หล่อน หลังต่อไป โอ้ย เบ็ดสิเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ซื่อๆ อยู่ ยังอยู่คือเก่า ว่าหลังสุดท้าย เอ้า รุ่นหลังสุดท้ายเป็นจั่งใด โอ้ ยังบ่เซา มิดจีรีพี่น้อง เขียดยังอยู่คือเก่า อันตอนอยู่ โอ้ เป็นรถเรายามเบ็ดบ่ทันแจ้ง บ่แจ้งเลย ครับพี่น้อง สรุปผลงานเลยครับ มื้อนี้เบ็ด 14 หลัง นับไปแล้ว 14 หลัง ได้แต้มอยู่ครับ ได้มาหนึ่งแต้ม ถือว่าบ่เหี่ยวดอกพี่น้อง ได้แต้มอยู่ครับผม นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้า ข้างคลองครับผม ถือว่าบ่เหี่ยว เบ็ดแค่ 14 หลัง ใส่จากตอนค่ำๆ ได้มาหนึ่งแต้ม แต่ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง พอแล้วง่ายอยู่ครับผม ครับผม เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจนะครับ บ่าวดาพาเลาะทุ่งเลาะท่าต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้สั้นๆ แค่นี้ครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปใส่อีกหม่องใหม่ครับผม เพราะว่ามีเวลาแล้ว มีเวลาอยู่เสาร์อาทิตย์นี้ว่างๆ ครับผม เอ้า อาจสิพาไปมีไปหาแนวอื่นก็ได้ครับผม รอติดตามเบิ่งเลาะทุ่งคือเก่าพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ